เริ่มเลยค่ะ
เริ่มยังไงอ่ะ
นี่ไงกดตรงนี้
ก็นี่ไงป่าจะไม่ได้
อ๋อกดตรง
ไง
เหรอ
นี้เหรอ
ใช่กดเลย
อ่ะแล้วไหนตัวป๋า
ก็นี่ไง กดเลยกดเลยนี่
กดเลยแล้วให้เอาไม่ให้ผู้ชมดูก่อนเลย
เดี๋ยวหนูไปรับป๋า
เหรอ
นี่ทุกคนน่าจะเล่นเป็นแหละเพราะตอนนี้
ป๋า
Free Fire
ครับ
ป๋าต้องไปหาในบ้านแล้วก็หาปืนนะ
เด็ดมาก
หาปืนด้วยเหรอ
ใช่
มาหาปืนเดี๋ยวตามพวกหนูมาพวกหนูพาไป
นะ
เออ นี่ป๋าดีใจใช่ไหม ยิ้มยิ้มยิ้มหนูคนฟูเลย
แป๊บนึงนะคะแบตหมดเจ็ดแบตจะหมด
เฮ้ยไอ้นี่ตัวหนู
เดี๋ยวปะเอาอะไรอ่ะ
ตัวหนู
อ๋อป่าตัวนี้
นี่ครับผมตัวนี้
ป๋าป๋าตามหนูมา
ไหนอ่ะ
หรือตัวนี้
นี่นี่นี่หนูอยู่นี่ที่หนูอยู่กับป๋าเนี่ยป๋าตามหนูมาเดินมาตรงนี้เดินมาตรงนี้
นี่เหรอ ตรงไหนอ่ะ
ตรงที่มันมีแบบว่าสีขาวๆเนี่ย
มาแล้ว
ไปเดินตามหนูมาเลย
เน่ เน่ เน่
ถ้าป๋าอยากวิ่งเร็วป๋าก็กดตรงนี้
นี่เหรอเออ
อือฮะ
ไปหยุดหยุดเขาบอกให้หยุด
หยุดก่อนหยุดก่อนเขาบอกให้หยุด
นี่อะไรอ่ะ
เขาบอกให้หยุดก่อนปัดต่อยหนูทำไมเนี่ย
ไต่ไต่ไต่
ไอ้ป๋าต่อยหนูทำเมื่อ
<laughs>
หนูหัวโขกเลย
ไม่ได้ ไม่ได้นะ
ยังไงรอเริ่มเกมเหรอ
ใช่เดี๋ยวเราจะขึ้นเครื่องบินก่อนแล้วป่ะแล้วเราก็รอเดี๋ยวป่ะกดตรงนี้รัวๆไว้มันจะมีแบบว่าขึ้นอยู่
เยอะ ป๋ากดรัวๆนะกดรัวๆแบบนี้
กดรัวๆ
ป๋าป๋ากดรัวๆกดกดตรงนี้
กดไหน
กดตรงเนี้ย
ลงแล้ว
เออลงแล้วป่าต้องดูนะว่าพวกหนูอยู่ไหนนี่อันนี้คือหนู
ลงแล้ว
ดูนะว่าหนูอยู่ไหน มันจะมีสีขาวๆให้
เฮ้ยมีเพื่อนใหม่แล้ว
ใครอ่ะ
ป๋าตามหนูมา
ชี้ไอ้จี้
โอ๊ยป๋าไม่กดตรงนี้ นี่โอ้ยนี่ไปแล้ว
เอ๊ะป๋าอยู่กับหนู
ป๋าอยู่ไหนป๋าอยู่ไหนนี่ป๋าตามหนูมา
ไหนอ่ะ
อยู่ด้านบนป๋าเนี่ย
หนูอยู่ข้างล่าง
เอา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 
เอ้ยหนูไปหาแล้ว
อา อาพาป๋ามาหาพี่นะโอเคไหมเพราะเราอยู่คนละที่กันนี่ไงนี่ไงลงมาด้วยกันแล้ว ป๋าตามหนูมานะ
นี่มันมาลงกันเยอะจังอ่ะ
เอาก็พวกนั้นเป็นศัตรูของเราไง
เหรอ
ใช่
ป๋าป๋าไปอยู่ในบ้านแล้ว
นู่นอาเข้าไปในบ้าน
ไหนอ่ะ
โนอาเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วป๋า
นั่นไง
มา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 เข้ามาเข้ามา อ่ะฮึบ ฮึบ
เฮ้ยมันมาแล้วป่าต่อยมันเลย
ค่ะ เฮ้ยป๋าต่อยไม่ได้เดี๋ยวถ้ามันมีปืนอ่ะมันมันยิงป๋าตายได้เลยนะ
เอาจะ
อ่ะหนูออกเกมเออไม่เป็นไร
อ้าว ใครเนี่ยใครเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมันยิงหนูตาย
ไหน
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่มันมันเอ้าป๋าเฮ้ยป๋าโดนป๋าเดี๋ยวป๋าโดนยิง
เฮ้ยเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
ไม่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 เป็นเพื่อนยังไงเราก็ต้องยิง
อะไรชีวิตเลยเพื่อน
ใครอ่ะ
นั่นเพื่อนเราเพื่อนเราตัวนั้นน่ะเพื่อนเรา
เออนั่นเพื่อนเรานั่นเพื่อนเราไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออไม่ช่วยมันอ่ะ
เอามันไม่ตาย
นี่นี่นี่ไอคนนี้
ช่วยมันยังไงอ่ะ โอ้ย
นี่ตายแล้วป๋าเก็บของเลย
ฮะ
นี่ไงป๋าเก็บไปแล้วแน่ปืนอ่ะ
ไหนเก็บไงอ่ะ
นั่นไงยิง
อุ้ย
ไอ้
ไปแล้วน่ะ
อืมป่ายิง
อย่าไปยิงคนนี้นะคนนี้เป็นเพื่อนเราถ้ามีสีขาวๆอยู่ด้านบนคือเพื่อนเรา
อ๋อ
เออ
นั่นไงมันมาแล้ว
นู่นเหรอ
เออฮะ แต่ครับ
นี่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 
ยิงมากเก่งมากเลยป๋าไปวิ่ง
นี่เหรอ
วิ่งไปเก็บ
นี่เหรอ
เออกดกดไป ไปเก็บของอ่าเหลือให้ป๋ากับพี่ปังอ้าว
หมดแล้ว
เก็บไปหมดเลยเหรอหนู นี่เฮ้ยป๋าหนูเจอรถ
ไหนอ่ะ
นี่อาตามพี่มาพี่เจอรถขึ้นเลยสามคนเลยนี่นะคะตอนนี้เราก็เจอรถกันอยู่เนาะไป ไปเลย
โอ๊ยตามตาปะตาป่าไปสิ
อ่าอาป๋าป๋าป๋าตามเพื่อนเราไปทำไมอ่ะเพื่อน
อันนั้นใครอ่ะ
ไม่รู้น่าจะเป็น
นั่นเพื่อนเรา
เฮ้ย
ก็เป็นเพื่อนของพี่ชิวนั่นแหละแต่ว่า
ป่าได้ปืนมาใหม่ด้วย
เฮ้ยป๋า
ป่าชื่อตีเขาคือเขา
ป๋าถ้าตรง
เขาชื่อตี
ถ้าตรงเนี้ยป๋าเป็นสีแดงแสดงว่าเป็นคนแต่ถ้าป๋าอยู่ใกล้ๆรถแล้วตรงเนี้ยเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้นะเฮ้ยมีคนยิงอ่ะ
ปาม
ไหน
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น
ไหน
ปอตายเหรอ
เออ
อยู่ไหนอ่ะ
ปอกระสุนหมด
เดี๋ยวนะ
ไอ้ปอกระสุนหมด
มันวิ่งมาหาปอยแล้ว
อะไรอ่ะ
ข้างหลังปอยอ่ะ
ไปเหรอช่วย
ตายแล้วครับเอามันยังไม่มีของเราเก็บกับมันไม่ได้
ป่ากระสุนหมดทำไงอ่ะ
ป๋า เออ
กระสุนป่าหมด
นี่นี่นี่เก็บนี่เลยป๋า
โอ้ป่าได้แล้วป่ารู้แล้ว
ป่ายิงงัว
เฮ้ยมีคนยิงอ่ะป๋าป๋ามาหาหนูแล้ว
ไหนอ่ะ
ป๋าโดนยิงอ่ะน่ะ
มันยิงป่าเหรอนี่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 ยิง
หนูยิงแตก
ใครยิงอ่ะ
หนูอยู่หนูยิง
อ่ายิงยายิง
โอ้ยป่าได้หมวกด้วย
เฮ้ยป่าได้หมวกอ่ะไม่มี
เอ้ ยเอ้ยป๋าเก็บไปเลย
เอ้ยมันป่าเก็บไม่ได้มีแค่เนี้ย
มันมีแค่ปืนอ่ะ
ป๋าขึ้นรถ
มีแค่ปืนอ่ะ
มาเร็ว
ขึ้นรถแล้ว สามคนเลย อาจจะขีดนะอาจจะคนขึ้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย อยู่ไหนวะ
ป๋าไปเก็บเลยหนูยิงเอง
ไปยิงอะไรวะดิป๋าดิป๋าทำอะไรให้ดูเอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อ
เร็วๆหนูขึ้นรถรอ
เอา แป๊บนึงแป๊บนึงป๋าป๋าเก็บของอยู่ไปเพื่อนเราแล้วเพื่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ ป่าได้ของเยอะมาก
โหอะไรของป๋า นี่นี่หนูก็ได้เยอะ
ขอเก็บมั่ง
เร็วดิเราขึ้นรถป๋าตามหนูมานะขึ้นรถ
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องหนูมีปืนแล้วไม่เป็นไร
มีคนยิงเราเราต้องรีบไปยิงมันนะ มาเดี๋ยวหนูเป็นคนขี่เองอ่ะขึ้นรถ
ไม่ต้อง
เอาพี่กดขี่ไปแล้วอ่ะอ่ะงั้นอาขี่พี่ขอลงก่อนเอาไปขึ้นไป อ่ะป๋าขึ้นมา
ขึ้นยังไงอ่ะกดไหนอ่ะ
ฮะ นี่ไงอ๋อมันขึ้นได้แค่นี้มาเดี๋ยวหนูทำให้ นัวทำไมหุบป่ามันขึ้นไม่ได้อ่ะ
มันนั่งได้สองคน
อ้าว
ใช่ อุ๊ยอุ๊ยมาแล้วมันมาแล้ว
มันมาแล้วอ่ะลงก่อนลงก่อนมานั่งได้แค่สองคน อ่าแล้วทำไม
เฮ้ยสองคนเลยเฮ้ยสามคนแล้ว
อุ้ยสามคนแล้ว
นั่นไง
ไหน
เฮ้ยสองคนเลย
แตกครับแตก ไปเลยป๋าวิ่งไปเลย
เอากระสุนหมด
เฮ้ยอีกคนนึงอีกคนนึง
ปอไปยิงให้เราหน่อยเราเราไม่มีกระสุน
กระสุนหมด
ไปยิงไปเก็บเลย
นี่ป๋ายิงป๋ายิงตาย
ตายแล้ว
เฮ้ยตบแตก โอ้ปืนโคตรเยอะ
ไปไปเก็บเลยเดี๋ยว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 ยิงให้ก็กระสุนจะหมดอยู่แล้วเนี่ย
เก็บของก่อน
เฮ้ย อมติดคอ ป๋า
เพื่อ แตก
ป๋า ป๋าป๋าดูนะ ป๋าจ๋าดูนะเดี๋ยวหนูจะย่อยดูเอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อ ป๋าไปไหนอะ ว่าป๋าเก็บของตรงนี้
ไปไหนต่อ
นี่ตามหนูมา
นั่นใครอ่ะ
เอา ฮะ
แตก
น้องอาร์เหรอวิ่งมา
ใช่ ใช่
ไหนอะ
อืม
เฟียวแตกไว้ไง
เอออันนี้น้องอา อาอากระถางเต็มหน้า เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
ตอนนี้เขาให้พวกเราเข้าไปในวงสีขาวแล้วเพราะว่า เพราะว่าไอ้นั่นมันมาแล้วเนอะ
เฮ้ยเราเข้ามาอยู่ใกล้ไอ้วงสีขาวแล้ว
ใช่
นั่นไง
เราต้องเข้าไปเราต้องเข้าไปป่าตามหนูมาเลยมันจะมีวงสีขาวอยู่ให้เราเข้ามารีบเข้ามา
แตก
มันยังไม่ตาย ตายยัง
แตกแล้ว
ตายแล้ว ป๋าป๋าไปรีบเข้ามามันจะมีวงสีขาวอยู่เพราะว่ามันจะมีแบบว่าเอ่อไอ้พวกที่มันเป็นใสๆอ่ะถ้าเราโดนมันใช่ไหมมันจะเข้ามาใกล้เราเราโดนมันอ่ะเราก็จะตาย
ยูฮู
แต่ถ้าเรามีอยู่ตรงนี้ป๋าอันเนี้ยมันจะเป็นกล่องพยาบาล
อืม
แล้วกดได้สามารถกดได้นี่ป๋ามีห้าอันถ้าป๋าถ้าเลือดตรงนี้ป๋าจะหมดป๋าก็กดตรงนี้แล้วก็รอ
อ๋อ กระสุนป่าก็จะหมดอีกแล้วอ่ะ
เล่นจนเพลินแล้ว
มาดึงป๋า
เล่นจนเพลินจนลืมเลยว่าเราถ่ายคลิปอยู่ <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้วป่าเข้ามาเลย
ขอทำแผลก่อนโอเค ไปแล้ว ไปด้วย
โอ้ป่าอยู่นี่ รอด้วย
หนูตามหลังป๋าอยู่
อ้าวใครข้างบนน่ะ
นี่ ไหนหนูเอง
เอาละ
นี่ป๋ามันจะมีตรงนี้อยู่ถ้าตรงนี้เป็นสีแดงแสดงว่า ไอ้นั่นมันเข้ามา
ป๋าไปสิ
ตามหนูมาสิ
อ่า
อุ้ยในนี้บ้านในนี้เยอะมากเก็บสามารถเก็บของได้เลยแต่ห้ามออกจากเขตสีขาวเนี่ยมันจะมีเขตสีขาวไว้
อ๋อ
สามารถเก็บของได้เก็บเลยอยากเก็บอะไรเฮ้ยมีคนอยู่ในบ้านนั้นวะใครวะใครวะ
เพื่อนเรา
ก็แกล้งมันแกล้งมันไปแกล้งมันไปมันออกมาแล้วอะ
เฮ้ยมันยิงป๋าอยู่ข้างหลัง
ไหนอะ
นั่นมันตามป๋ามาแล้วนี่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  เฮ้ยกระสุนป๋าหมด
แล้วหนูช่วยยิง นั่นตายแล้ว
ตายยัง
ตายแล้ว
เจ๊อีกแล้ว
แม่มาแล้วไม่เป็นไรเล่นไปต่อ
แตก
แตกครับ เฮ้ยป๋าเดี๋ยวนะป๋าป๋าเก็บของข้างในเพราะว่าตรงนี้มันจะมีเขตสีขาวอยู่เอาเก็บเลยเก็บเลยแล้วแต่
ป้าหนูเจอคนแตกแล้ว
ไปแล้ว
เอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไหน
แตก
ไหนอ่ะ
อ่าดูอยู่ตรงนี้ดูอยู่ตรงนี้มันมีแมววิ่งอยู่อะป๋ามาเร็วๆมาเร็วๆ
แล้ว
ไหนอ่ะ
นี่ไงเนี่ยหนูอยู่นี่เนี่ย
อ๋อ
เออป๋าป๋าดูป๋าป๋าดูนะ เงียบ เงียบเงียบ
ไป ไป ไปตามล่าพวกมันต่อ
โอเค เฮ้ยรอเพื่อนก่อนมา
แน่ แน่ แน่
ไปไป ไปแล้ว
อุ้ยใครยิงมา
อ๋อ ไอตรงนั้น
ไหนอ่ะ
โอ๊ยอุ้ยป๋าป๋าโดนยิงเหรอป๋าลบก่อนเดี๋ยวป๋าตาย
แตก
นั่งไงป๋าเห็นแล้ว
มันก็เห็นแล้ว
เมื่อไหร่ละ
เอาไปไหนแล้ววะ
ปอเขาบอกว่าให้เข้าไปในวัดสีขาวขอเก็บก่อน
เฮ้ยป๋ารีบวิ่งเข้าไปในวงสีขาวแล้วเราออกจากวงสีขาวแล้ว
อ๋อเหรอ
เออ
ป่ารอหนูด้วยหนูรออยู่ตรงนี้
เฮ้ยป๋าตามหนูมามันจะมีเสื้อสีฟ้าอยู่มันแสดงว่ามันให้เก็บของได้
รอด้วย
อู้แต่กล่องเล็กมากเลย
เฮ้ยป๋าเจอปืนน่ะ
ไหน ปืนไหน ป๋าจะเก็บป๋าก็เก็บแต่อย่าออก
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนหนูตามหลังหนูอยู่เพื่อนตามหลังหนูอยู่
นี่ป๋ามาเก็บตรงนี้ป๋าป๋ามาเก็บตรงนี้แล้วตามหนูมา นี่
อืมอืม
ตรงนี้นี่นี่นี่มันมีไอ้นี่อยู่นั่นน่ะวงสีขาวตรงนั้นหนูอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม
อืม นั่นน่ะเก็บได้เลยเก็บได้เลย
เฮ้ย ใครยิงวะ
วิ
ใครยิงเราอะ
เก็บเลย
มาอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่
อยู่ด้านหลัง
ด้านหลัง ไปครับ เฮ้ยแต่เราไปไม่ได้ป๋า มันอยู่ออกจากนอกวงเราเราต้องรีบเข้ามาในนี้
กระสุนหมด
เก็บไปสิ
ไม่มีกระสุน
ขอทำแผลก่อน
อืมเออกดตรงนั้นเลยไปป๋าตามมา
ป๋าปะนึงปอยปะนึง
ว่า
ขอทำแผลก่อน
โอ้ย เอาป๋าทำ
นุ่นป่าเจอแล้วมันอยู่ตรงนู้น
เฮ้ย
นู้นใครอะสีแดงๆอะ
ฮะ ไม่รู้อะตายแล้ว ไว้ป๋าทำแผลก่อนทำเกิดมาตรงนี้มาตรงนี้
เหมือนเพื่อนเราจะตายเลยนะ
เออพี่ก็จะตายเนี่ยแผลพี่จะหมดเหลือเนี่ย
เดี๋ยวช่วยเวลา
โอเค ป่าเต็มแล้วไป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 ตามมาตามมา
เลือดหนูก็ยังไม่หมดนะยังเหลือเยอะอยู่เฮ้ยเจอของ
เฮ้ยเจ้าของใครมันมายิงตายตรงนี้ป๋ายิงเหร้อ
โอ ป่าได้กระสุนเต็มเลย
โหยหนูยังไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ตอนนี้ถ้าใครที่อยู่ข้างนอกก็ตามหนูมาแล้วกันเพราะหนูหนูเป็นคนดูแผนที่แล้วก็ตามมาแล้วกัน
ไม่เชื่อเออป๋าหนูหนูอยู่ในวงสีขาวแล้ว
ไอ้ เพื่อนเราคนหนึ่งมันตายแล้วเนี่ย
ตายแล้ว
ก็ใช่ไง
เหลือเราสามคนนะ
แล้วเราสามคน
ใช่ ป๋าตามหนูมาสิ
โอ้ยอยู่ไหนอ่ะมันอยู่ด้านข้างนั่นไง
ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยยิงครับ
ไปซ้ำมันตามไปซ้ำมัน
เฮ้ยแบตหมดเอ้ยไม่ใช่แบตหมดสิ
เฮ้ยหนูยิงตาหนูยิงตาเอง
ไปอ่ะอย่าออกไปจากนอกวงนะ
นะเราต้องแอบตรงแถวๆนี้เหรอ
ใช่เนี่ยป่าป่าจะเห็นสีน้ำเงินนั่นแหละมันคือตัวทำให้เราตายเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย
อ๋อ
เฮ้ยตามหนูมา ไอ้น้องมาเข้ามาใกล้แล้วขอดูก่อนนะ เนี่ยเนี่ยมันเริ่มเข้ามาใกล้แล้วแหละ
ดูยังไงอ่ะ
กดตรงนี้
เนี่ย
เนี่ย
เฮ้ยป๋าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป๋าตามหนูมานะ
ตาตามหนูมา
ไม่ใช่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอดูแผนที่ก่อน
ไหน
แผ่นที่มันเข้ามาแล้วเราเข้าไปในวงสีขาวแล้วนะ
ไหนอ่ะ มันแอบอยู่ไหนเนี่ยเรียกว่ามันแอบ
เฮ้ยเราต้องเข้าไปในวงสีขาวให้ได้ ตามหนูมาป๋า
ไหน เฮ้ยใครยิงอ่ะ
ตามมา ไอ้หนูอายิง ไอ้บ้าเอ้ย เก่งกันชัดๆ
มันอยู่ไหนอ่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ในวงสีขาวแล้ว
ป๋าป๋าตามหนูมายังอ่ะ
ไหนอ่ะ
หนูอยู่
เจอแล้วเดี๋ยวป่ากำลังตามไป
เร็ว หนูอ่ะมันตามหนูมาตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย
เฮ้ยป่าเก็บของก่อน
อืม
ป๋ามาเร็วๆเดี๋ยวหนูไปหนูเดินไปหาป๋าอยู่
ช้าจริงๆ ป๋าตามมามา
เดินหนูไปรับแล้ว
แม่มามันตกใจ
ไม่เป็นไร
ใครมา
แม่
แม่ เฮ้ยเราเล่นเกมจนลืมเลยว่าเราถ่ายคลิปอยู่
ไม่เป็นไร อัดคลิปอยู่
เฮ้ย ป๋าตามมาเฮ้ยป๋า
โอ้ยมันยิงป่าแล้ว
ป๋าป๋าป๋า
ยิงป่าแล้ว
เดี๋ยวหนูช่วย
แปลกหนูยิงเอง
เฮ้ยอย่าอย่าออกไป เดี๋ยวเราออกจากนอกวงนะป๋ารีบเก็บเร็วๆ ป๋าอยู่ไหนเนี่ยป๋าอยู่ไหนหนูหาป๋าไม่เจอ
นี่ไงอยู่ข้างหลัง
<laughs> รีบเก็บเลย ไปแล้วก็ตามหนูมาเร็วๆมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว
ไหนอ่ะ
ตามหนูมาสิ
เร็วๆฮัลโหล
ป่าเติมเลือดอยู่
ปอย
ว่า
กดทำไม เฮ้ยอะไรร่วงลงมา
ไหนโอ้ยอย่าอย่าเข้าไปใกล้นะมันคือระเบิด ไม่ก็เป็นของอ่ะ
เฮ้ยของจริงของของ
เฮ้ยของของป๋าไปเก็บไปเก็บ
เออแต่ว่าเราไปแล้วนะ
เอ้ยเดี๋ยวนะเราออกจากนอกเขตแล้วป๋า เข้ามาเถอะ
เข้ามาเถอะ
ไม่อยากตาย
เก็บของก่อน เหลือสี่คนแสดงว่ามันทีมนั้นมา
ป่าไปไหน
เฮ้ยป๋า มันเข้ามาแล้วป๋ารีบวิ่งมา
ป่าไปเร็ว
ป๋าเร็วๆเดี๋ยวมันเดี๋ยวป๋าตายเอาเอาชนต้นไม้อีก
ๆเฮ้ยมาเร็ว
มันเข้ามาแล้ว มันเข้ามาแล้ว
ไปแล้ว
มันเข้ามาแล้ว
ๆเฮ้ยเขาอยู่ในวงสีขาวแล้ว
หนูอะเข้ามาอยู่ในวงสีขาวแล้วเนี่ยป๋ากับอายังไม่เข้ามาเลย
หนูเข้ามาแล้วหนูเข้ามาแล้ว
ป๋าเร็วๆป๋าเร็วๆ
อยู่ไหนกันเนี่ย
เข้าแล้ว
อยู่นี่อยู่อาอาไปรับป๋ามาเร็วๆดิ
ป่าเร็วๆ
หามาแล้ว
โอเค
โอเค
อุ้ยนั่น
อือ
ไอ้บ้าเอ้ยโดนยิง
ฝากกำลังไป
เอ้ยป๋าเออหนูตายแล้ว
มันแอบอยู่จริงๆด้วย
หนูตายแล้วอ่ะ อ้าวมายิงพี่นี่เอง
ไม่ได้ยิง
เนี่ย หนูอาเนี่ย
เราอยู่ในวงนี่แหละอ่าเรา
ป๋าไม่มีใคร
เฮ้ยนี่ไงใครเนี่ย
เหรอ
หนูไม่ได้ตายเพราะใครหรอก
มา
อ้าวชนะเฉย
ใครชนะ
นัวกับป๋า
เย้
หนูไม่ได้โดนใครยิงหรอกหนูโดนนัว
เปิดพิวมาพิววะอ่ะพิวมาพิววะ
ยิงเนี่ย
ชนะ
ยิงเพื่อ
ชนะ
จบแล้ว
เอ้ย
เกมนี้เราฝ่ายชนะ
เออ
สุดยอดมาก
สุดยอดมากเลยค่ะครั้งนี้ก็ พ่อวัดกับโนอาก็ชนะไปนะคะ เดี๋ยวมีเกมอะไรอีกเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะอาบ๊ายบายบ๊ายบา
บ๊ายบา ย
ยฉี